สวัสดีค่ะ ปลื้มนะคะจากเพจประกันออนไลน์ by เมืองไทยเอเจนต์ค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ปลื้มจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับระยะรอคอยค่ะ ว่าเวลาเราทำประกันสุขภาพแล้วทำไมต้องมีระยะรอคอยด้วย ทำประกันวันนี้พรุ่งนี้เคลมได้เลยหรือเปล่ามาดูกันค่ะ คำตอบก็คือไม่ได้นะคะ เหตุผลที่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าประกันสุขภาพรวมถึงประกันโรคร้ายด้วยค่ะ มีระยะรอคอยนะคะ แล้วทำไมนะคะจะต้องมีระยะรอคอยด้วย ก็เพราะว่าประกันสุขภาพอะค่ะ มันจะไม่คุ้มครองนะคะ โรครวมถึงอาการที่เป็นมาแล้วก่อนทำประกัน ดังนั้นการที่มีระยะรอคอยกำหนดขึ้นมาค่ะ ก็ช่วยให้บริษัทประกันนะคะ คัดกรองโรคพวกนี้ออกไปได้ระดับหนึ่งเลยค่ะ มาดูกันค่ะว่าระยะรอคอยมีกี่วันบ้าง มีทั้งหมด สอง ระยะด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ สามสิบ วันค่ะ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะคะ ระยะรอคอยนะคะ จะเริ่มนับตั้งแต่วันที่มีผลบังคับค่ะ ระยะรอคอย สามสิบ วันแรกค่ะ เมื่อพ้น สามสิบ วันแล้วนะคะ เราสามารถเคลมโรคทั่วๆไปได้ทุกโรคเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท้องเสียตัวร้อนเป็นไข้โควิดโรคเฉียบพลันต่างๆนะคะ ได้ทุกโรคเลยค่ะ และเมื่อพ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะคะ เราจะสามารถเคลมโรคเหล่านี้ได้ค่ะ ได้แก่โรคเนื้องอก ถุงน้ำดี มะเร็งทุกชนิด การตัดต่อมทอนซิล ต่อมอะดีนอยด์ นิ่วทุกชนิด เส้นเลือดขอดที่ขาค่ะ เยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่ ต้อเนื้อ ต้อกระจก ไส้เลื่อน แล้วก็ริดสีดวงค่ะ สำหรับอุบัติเหตุนะคะ จะไม่มีระยะรอคอยค่ะ ถ้าประกันอนุมัติแล้วคุ้มครองทันทีค่ะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าวันนี้ถ้าเราทำประกันสุขภาพไปแล้วเนี่ย มันไม่สามารถเคลมได้ทันทีนะคะ ดังนั้นก่อนจะทำประกันค่ะ อยากให้ศึกษาข้อมูลให้ละเอียดนะคะ ถามตัวแทนให้หมดว่าเคลมอะไรได้บ้าง เคลมอะไรไม่ได้บ้าง เคลมเคลมยังไง มีเงื่อนไขมีขั้นตอนอย่างไร เพื่อที่ว่าตอนที่เราจะเคลมจริง จำเป็นต้องใช้จริงๆ เราเจ็บป่วย จะได้มีความเข้าใจแล้วก็หมดกังวลนะคะ เพราะว่าประกันนะคะ เป็นสินค้าที่ไม่สามารถทดลองใช้ได้ เพราะว่าเราป่วยจริง เราเจ็บจริง ไม่สามารถทดลองได้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาประกันสุขภาพอยู่นะคะ ติดต่อสอบถามปลื้มมาได้นะคะ ทางเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ ยินดีดูแลให้ข้อมูลคำนวณเบี้ยเปรียบเทียบแบบประกันให้นะคะ เพราะว่าทำประกันค่ะทำที่ไหนก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าอยากได้คนดูแลนะคะ ต้องทำที่เราเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ